Jomthongfar สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 16:30 น.ค่ะ ได้เวลามาปล่อยควายค่ะ ให้ควายเลาะกินหญ้าช่วงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าคอกค่ะ ว่าแต่เฮาสตาร์ทรถลงมาหาควายค่ะ หมาสองโตก็แล่นนำตลอดเลย ว่าแต่ควายเห็นบัดนี้ควายก็แฮ่งบ่มักหมาจ้ะ เด็กน้อยนี่พากันแล่นไล่โลด หมาก็ย้านอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังกันค่ะ แต่ถ้าควายจ้า ลองหมาอยู่ซื่อๆ ลองเบิ่งติ ถ้าอยู่ใกล้ๆ อีกนิดนึงนะจ๊ะ บอกเลย มีทะเลาะกันค่ะ ทุกมื้อนี้ 4 โมงครึ่งค่ะ บ่นั้นก็ 5 โมงนี่ เฮาจะต้องมาปล่อยควายให้เพิ่นหาเล็มหญ้ายามมื้อแลงแล้วค่ะ แล้วก็พุ้นละ เพิ่นอยากเข้าคอกยามใดเพิ่นก็เข้า แต่ถ้ามื้อใดนี่กลับค่ำหลายค่ะ 6 โมงแลงนี่บ่ทันได้ฮอดคอกก็พู้น เฮาต้องลงมานำจ้ะ อันนี้ก็วุ่นวายนำเด็กน้อยเด้ หมาก็อ่อนอัวค่ะ ไล่หนีไกลกลับบ้านก็บ่กลับ เด็กน้อยนี่เห็นหมาบ่ได้นี่วุ่นวายโลด เห็นบ่ค่ะ ก่อนสิเข้าคอกค่ะ เฮาก็สิไล่พู้นไปกินน้ำสระหม่องที่เคยเซาไว้พู้นละจ้า เหลือสระเดียวแล้วตอนนี้แห้งไปเบิดซุสิ่งซุอย่าง ถ้าสระนี้แห้งอีกก็คือสิขังไว้ในคอกนั่นละ บ่ต้องออกไปไสดอก เพราะว่าออกมานี่ก็บ่มีน้ำกินน้ำเล่นจ้า แต่หญ้าก็ได้เล็มแล้วเล็มอีก มื้อนี้ไปทางนี้ มื้อนี้ย้ายมาทางนี้ มื้อนี้กลับไปทางเก่าจั่งซี้ค่ะ บ่มีหม่องไปแล้ว หญ้าเจ้าของก็เกิดบ่ทันค่ะ เทิงงัวเทิงควาย โอ้ย หญ้าโป่งบ่ทันจ้ะ มื้อนี้ก็ได้คลิปยามมื้อแลงมาฝากพี่ๆ ให้ได้รับชมนำกันค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปลงคลิปเลย จักว่ายากอิหยังจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ระหว่างที่ทางนั้นเขากำลังย่างมากินน้ำค่ะ ก็เลยย่างมาพ้อจ้ะ ว่าแม่นอีแข้ บัดใดแท้แม่นคุณยายกาบจ้า ลักมากินน้ำก่อนหมู่ ลักมาเล่นน้ำ บ่ได้สนใจไผ เพราะว่าอิหยังที่ลาวมาได้นี่ เฮาบ่ได้ล่ามจ้ะ เฮาปล่อยอิสระเลยสำหรับคุณยาย เพราะว่าลาวก็บ่ได้ดื้อบ่ได้หยัง เลี้ยงเด็กน้อยเบิดมื้อ สงสัยหิวน้ำก่อน อยากแช่น้ำค่ะ ก็เลยลักมาเล่นน้ำ ทางนั้นก็ย่างเล็มหญ้ามาจ้ะ พากันพู้นละ จักสิฮอดยามใดก็บ่รู้ แม่ก็ไล่มา คือบางทีก็อยากให้มันกลับบ้านเร็วๆ เนาะ ถ้าตามใจมันหลายพู้น 6 โมงครึ่ง ลางมื้อก็บ่ทันได้ฮอดอยู่ ทางลงดีๆมีก็บ่พากันลงค่ะ พากันมักลงอันชันๆ อันที่มันลงยากๆ นั่นล่ะ จักว่าเป็นหยังซุมื้อนี้ จักหน่อยนี่ย้านได้เสียเงินนี่ถมสระให้เพิ่นใหม่อยู่ค่ะ ปั้นคูสระให้ใหม่ ย้านคูสระเพิ่นพังเพิ่นหยังอยู่ เพราะว่าหยัง เห็นมากับตาแล้วค่ะ คูสระอยู่นาจ้ะ อยู่ฟาร์มนั่นล่ะ ของอยู่ในคอกเพิ่นนั่นล่ะ คูสระนั่นจ้ะ ลึกนี่ 3-4 เมตรจ้ะ แต่ว่าตื้นบักคักเลยตอนนี้ เพราะว่ามันพากันเล่น มันพากันฮานคูสระลงจ้ะ ดินนี่ถม เขาเอิ้นอิหยัง ดินจากคูสระนี่ลงไปอยู่ในน้ำจ้ะ ลงไปอยู่ในสระนี่ จนว่าสระตื้น จากสระลึกๆ คูสระก็พังเบิด จักสิว่าจั่งใด อันนี้ก็เซาเพิ่นค่ะ แต่ก็ย้านเฮ็ดของเพิ่นฮ้างคือกัน พู้น พากันนอนเล่นน้ำแช่น้ำจ้ะ ว่าแม่นอีแข้เด้อนี่ นี่ก็จะปล่อยให้เล่นน้ำให้กินน้ำจ้ะ ถ้าเพิ่นพากันกินอิ่มเล่นอิ่มแล้ว เพิ่นก็สิพากันขึ้นไปหาย่างเล็มหญ้าพู้นล่ะ ทางที่เพิ่นเคยไป เฮาก็ปล่อยไปเลยจ้ะ บ่ได้หนังอีกแล้ว พู้นล่ะ 6 โมงแลง ถ้ายังบ่เห็นสอดคอกแหน่ ก็จั่งมานำจ้า